ตัวนี้เป็น Old Man บี ซี ห้าสิบเอ็ด นะครับท็อปสุดในลายของ Old Man แล้วนะครับนี่คนตัวใหญ่ๆร้อยกว่าโลเหยียบสบายๆนะครับ เราขึ้นไปเช็คให้ดูนะครับเหยียบได้เลยสบายๆครับตรงเตงแล้วก็ชุด balance arm ลูกค้าอยากอยากได้ลองลองขอลองขอลองครับจริงๆแล้วก็นานาจิตตังนะครับเรื่องตรงเตงหรือ balance arm ลูกค้าอยากได้ช่วงสวิงที่มันเยอะขึ้นนิดนึงชุดนี้นี่สวยงามครับแล้วก็ลงตัวนะครับอันนี้สามารถใช้งานได้จริงเวลาเราไปออฟโรดนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องป.ธนพัฒน์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้พี่หนึ่งมารีวิวครับที่มารีวิววันนี้นะครับเป็น revo rocco นะครับป้ายแดงๆเลยครับผมลูกค้าจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาใส่อะไรกันไปบ้างมาดูกันเลยครับ ดูจากภายนอกก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือยางโตนะครับเป็นไซส์สองเจ็ดห้า หกห้า สิบแปดนะครับใส่กับคู่กับล้อ ที สามสิบเจ็ดนะครับเป็นสีทองฟอสนะครับสียอดฮิตนะครับถ้าเห็นมองลงไปดีๆจะเห็นอยู่ว่ามันมีชุดเบรก Brembo อยู่นะฮะอันนี้ Cayenne นะครับชุดนี้อ่า เบรก custom นะครับสามารถสั่งได้ครับ เขาเรียกว่าสีเออเหมือนสีเขียวเขียว camo camo นิดนึงนะครับอันนี้เป็นสีพิเศษของ revo rocco นะครับแล้วเห็นชุดแต่งภายนอกนะครับเดี๋ยวเราดูภายนอกกันก่อนเลยนะครับยังไม่ได้ดูชุดช่วงล่างนะ ภายนอกเราเห็นเลยกันชนหน้านะครับกันชนของ Overland นะฮะ Overland นะครับเป็นแบรนด์คนไทยนะครับสวยงามแล้วก็ใส่แล้วดูไม่เทอะทะนะครับ อ่าใส่แล้วดูดีนะครับ มีไฟมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับชุดนี้นะฮะแล้วก็ อันนี้ลูกค้าใส่ winch ด้วยนะฮะซ่อน winch ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ชุดนี้นี่สวยงามครับแล้วก็ลงตัวนะครับ เราติดตั้งให้แบบงานเนียนๆเลยนะครับ กันชนนี้นะครับเห็นแล้วนะกันชน Overland นะอันนี้สามารถใช้งานได้จริงเวลาเราไปออฟโรดนะครับเวลาต่อ winch ต่ออะไรอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับตรงตัวนะครับ Overland รุ่นเดียวกันครับเป็น Explorer นะครับ Explorer X Overland Explorer X นะครับ นี่คนตัวใหญ่ๆร้อยกว่าโลเหยียบสบายๆนะครับเราขึ้นไปเช็คให้ดูนะครับเหยียบได้เลยสบายๆครับ นี่สุดยอดครับเจ็ด
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
สิบกว่าโลแล้วนะเจ็ดสิบห้าแล้วนะ สบายๆครับ เราไปดูชุดช่วงล่างกันครับอ่าให้น้องให้ตากล้องซูมให้ดูชัดๆครับ ตัวนี้เป็น Old Man บี ซี ห้าสิบเอ็ด นะครับท็อปสุดในลายของ Old Man แล้วนะครับ Old Man ไม่มีชุดโช้คท็อปแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือดีที่สุดของ Old Man Emu แล้วครับ อันนี้ก็คือเป็นโช้คระดับ high-end ของโลกแล้วนะครับ Old Man บี ซี ห้าสิบเอ็ด ครับ ตรงรุ่นสำหรับ revo rocco นะครับ โอแมน บี ที หกสิบเอ็ด มีคุณสมบัติดีๆอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เบื้องต้นนะครับ อย่างแรกสามารถปรับ rebound และ compose ได้นะครับ rebound และ compose คือช่วงยืดและช่วงยุบของโช้คนะครับ เลือกได้อีก สิบ ระดับในหนึ่งค่า หมายความว่าเราปรับช่วงยุบได้ สิบ ช่วงยืดกลับได้อีก สิบเท่ากับเราปรับได้ ยี่สิบ step นะครับ ตัวนี้ผมว่าเพียงพอใช้สำหรับรถ โฟร์ wheel แล้วนะฮะ อุปกรณ์ติดตั้ง bucket หรือว่าอุปกรณ์ติดตั้งของตัวโช้คเนี่ย มีติดตั้งตรงได้เลยไม่ต้องเจาะเจออะไรกับตัวรถ ถ้าเราลองดูดีๆนะฮะ เราจะเห็นเลยว่าอุปกรณ์ bucket เนี่ยจะตรงเลยนะครับ สามารถใส่ได้เลย แล้วก็มีพื้นที่ให้เขาอยู่แบบสวยงามนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเนี่ยเราไม่ได้เจาะเจอตัวถังรถเลยนะ มันจะมีรูอยู่ในตัวถังรถ ซึ่งเราสามารถลองตัว bucket ได้เลยนะครับ มีชุดเจาะเพลามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดวางให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ เนี่ยการติดตั้งเนี่ยเราได้รับการ training นะครับจาก เอ ไอ ดี ประเทศไทยแล้วนะครับ ตั้งเรามีความรู้ความสามารถแล้วนะครับ มีความชำนาญในการติดตั้งชุดปีกนกนะฮะนี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ โอแมน อีมู ครับเป็น New Product สามารถชดเชยมุมองศาเวลารถยกได้นะครับ ด้านหลังครับไปดูกันมีอะไรบ้างคันนี้ ใส่ท่อไอเสียนะครับของ เค ที ซี นะครับ อันนี้เผื่อลูกค้าเขาบอกว่าเราไปลุยออฟโรดจริงๆแล้วเนี่ยกลัวน้ำจะเข้าไปในท่อไอเสียหนึ่งสองกลัวจะเกิดการชำรุดเสียหายนะครับ ก็เลยเน้นของ เค ที ซี มานะครับตรงเตงแล้วก็ชุด balance arm ลูกค้าอยากอยากได้ลองลองขอลองขอลองครับ จริงๆแล้วก็นานาจิตตังนะครับ เรื่องตรงเตงหรือ balance arm ลูกค้าอยากได้ช่วงสวิงที่มันเยอะขึ้นนิดนึง นะครับ ชุดโช้คหลังนะครับเป็น บี ที ห้าสิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นซ็อกเก็ตตรงรุ่นนะครับ เราก็จะเห็นว่า สามารถยึดติดตั้งได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องแปลงอุปกรณ์ยึดจับนะครับ แล้วเรามาดูด้านข้างฝั่งนี้ครับไปดูกันต่อครับ snorkel ตัวนี้นะครับ ของ พี เค เอ็ม นะครับ พี เค เอ็ม รุ่นใหม่เป็น แอค พี เค เอ็ม แอค ตัวใหม่เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดทรงแนบเสานะครับ เราเห็นว่าเนี่ยเป็นทรงแนบเสาดูสปอร์ตแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ มีการต่อเข้าไปในหม้อกรองอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้คันนี้ต้องบอกว่าเป็นคันแต่งแบบ top top ประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะฮะว่าแบบลงตัวสุดๆนะฮะ คันนี้ชุดโช้คชุดช่วงล่างชุดเบรกยางแบบ perfect อยากได้รถหล่อๆแบบนี้ติดต่อมาที่เพจเราครับ ป.ธนพัฒน์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ เรายินดีบริการท่านครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม